น่นอนนะคะว่าก่อนที่จะเดินทางไปที่ จันทบุรีเนี่ยนะคะก็นักข่าวเนี่ยก็ไปรอสัมภาษณ์ที่
ค่ะ
ดอนเมืองเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาว่าการปรับครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งนี่นะคะเรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
อืม อืม ค่ะ
มีกระแสข่าวถึงขั้นว่า ได้ ส่งขึ้นทูลเกล้าแล้วด้วยซ้ำไปนะคะนักข่าวเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์นะคะนายกเศรษฐาเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านก็ตอบด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม นะคะแต่ว่าจะตอบว่าอย่างไรไปฟังกันหน่อยค่ะ
ค่ะทูลเกล้าหรือยังคะ
เดี๋ยวทูลเกล้าก็รู้เองแหละครับอย่าตรงนี้ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเมื่อไหร่เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็รู้เองนะครับ
โอเคนะสั้นๆแค่นี้ เพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
อ่าก็บอกว่าเอ่อถ้าทูลเกล้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้เองครับตรงนี้ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเมื่อไหร่เปลี่ยนเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้เองแต่ที่เรารู้เองเนี่ยคือตอนนี้ที่รู้เองอยู่เนี่ยที่เป็นข่าวสะพัดเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงหรือไม่จริง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะท่านไม่ได้บอกว่าจะรู้เอง
แต่มันสะพัด อา
เอ่อกี่โมง
ใช่
ใช่ไหมทีนี้คุณผู้ชมมาดูนะคะเรื่องของเอ่อการปรับครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยที่มีข่าวว่าเรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีคนนั้นคนนี้ใช่ไหมที่มีรายชื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีคือมันมีข่าวนะคะบอกว่า
อืม
หลังจากที่พรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อรัฐมนตรีใหม่มาให้นายกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ทำการตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีรายชื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพบว่าคุณสมบัติครบถ้วนจากนั้นนายกได้ลงนามก่อนนำความขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูนะคะว่าครม.หนึ่งทับหนึ่งที่ยังเป็นเอ่อเรียกว่า กระแส
ว่าที่อืม
ว่าที่อ่าว่าที่นะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีนายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกไปควบรัฐมนตรีคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังโดยมีการเพิ่มนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งขณะที่นายกฤษดาจินะวิจารณะยังคงนั่งรัฐมนตรีช่วยคลังเหมือนเดิม ซึ่งนายเผ่าภูมิได้ยื่นเอกสารลาออกจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำให้กระทรวงคลังเนี่ยมีรัฐมนตรีทั้งสิ้นสี่คน นี่เขาก็บอกว่ามันจะต้องไปในเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องแบบดึงเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็จะต้องการมุ่งเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะส่วนนางสาวจิราพรสินธุไพรสสร้อยเอ็ดเพื่อไทยนะคะล่าสุดเนี่ยมีชื่อมาตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับนายพิชิตชื่นบานที่เป็นที่ปรึกษานายกและก็นายจักรพงษ์แสงมณีถูกโยกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเป็น
อืม ใช่
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งจะทำให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมีรัฐมนตรีสามเก้าอี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในโควต้าของเพื่อไทยเนี่ยจะมีการสลับกระทรวงระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานโดยให้นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและก็ให้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์มารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแทนทีนี้ไปดูทางรวมไทยสร้างชาติกันบ้างรวมไทยสร้างชาตินี่นะคะนายอนุชานาคาสายถูกปรับออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็รัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็จะมีนายสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคจะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ส่วนพลังประชารัฐก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าโควต้ารัฐมนตรีในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยที่ว่างหนึ่งตำแหน่งโดยมีรายชื่อแคนดิเดตที่น่าจับตาก็คือระหว่างนายอนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชรและนายอรรถกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทราที่มีกระแสข่าวว่าถูกส่งชื่อเสนอเป็นรัฐมนตรีอันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่านายอรรถกรจะได้รับการกรอกคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้ก็จะแทนคุณอนุชาที่ถูกปรับออกนั่นหมายความว่าพลังประชารัฐเนี่ยก็จะดูกระทรวงเกษตร
อืม ใช่ค่ะ ยึดเกษตรไว้ได้หมดเลย
ครบถ้วนนะคะส่วนรัฐมนตรีที่มีชื่อถูกปรับออกนะคะสี่คนก็คือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสองนายชัยยาพรหมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและสี่นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้ก็เป็นว่าที่โผครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งล่าสุดที่นายกเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวถ้า
อืม ค่ะ อืม
มีการนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเนี่ยก็จะรู้เองทราบเอง
ค่ะเมื่อไหร่แค่นั้นนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีวันนี้มีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คือประชาธิปัตย์วันนี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ คุณจุรินทร์นั้นมีความเห็นในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ความจริงยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ มี ข้อเท็จจริงที่เป็นทางการออกมานะครับ เพียงแต่ว่า ทำให้เราเห็นว่าการปรับครม.ถ้ามันมีจริงเนี่ยเที่ยวนี้ต้องถือว่าใช้เวลานานพอสมควร เพราะส่วนใหญ่เท่าที่ผมติดตามการเมืองมาถ้าจะมีการปรับก็ ก็ มันไม่ยืดเยื้อขนาดนี้ ซึ่งความจริงความยืดเยื้อที่เกิดขึ้นเนี่ย คนที่ติดตามแวดวงการเมืองก็คงพอทราบได้ ว่า มันเกิดจาก อะไร ซึ่ง ผมก็เห็นใจรัฐบาลนะครับเห็นใจท่านนายกเพราะว่า บางรัฐบาลนี่อำนาจมันไม่ได้อยู่ที่ ใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่บางครั้งก็ ทำให้ต้องใช้เวลา ในการบริหารจัดการให้มันจบได้ ก็ต้องรอก่อนว่ามันมันจะมีจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรไปก่อนแต่ว่าที่ให้ความเห็นในฐานะผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมือง มาพอสมควร
ทีนี้การปรับคณะรัฐมนตรีของเพื่อไทยในครั้งนี้นะคะ มองว่ามันจะต้องไปพบใครคนใดคนหนึ่งก่อนหรือเปล่า เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการทำงานไหม คุณจุรินทร์มองว่าจริงๆไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านที่มองคนทั้งประเทศมองอยู่แล้วค่ะ
ไม่ต้องถึงกับฝ่ายค้านมองอะครับผมว่าคนไทยทั้งประเทศก็ทราบอยู่แล้ว ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับซึ่งไม่เกินความคาดหมาย มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่า มันมันมันเมื่อรัฐบาลเกิดมาอย่างนี้ มันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้ นะครับมันมันไม่ซับซ้อนเลยฮะ
ทีนี้รายชื่อรวมถึงคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะที่จะมาจากรวมไทยสร้างชาติจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย คุณจุรินทร์มองอย่างไรนี่เขาถามคุณจุรินทร์เพราะว่าคุณจุรินทร์เนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาก่อนค่ะ
ผมไม่ขอให้ความเห็นเรื่องตัวบุคคลนะครับเพราะว่ายังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรไว้ถ้า ถ้า มันเป็นข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็ยินดีให้ความเห็นครับเพราะอย่างน้อยก็ในฐานะฝ่ายค้านที่มีหน้าที่ต้องติดตามตรวจสอบ การทำงานของรัฐบาลอยู่แล้วและก็ต้องตามรัฐมนตรีทุกคนอยู่แล้ว
เรื่อง Digital Wallet และเป็นอีกเรื่องที่คุณจุรินทร์ถูกสัมภาษณ์ว่ามันจะเสร็จทันไตรมาสที่สี่นี้หรือไม่ไปฟังคำตอบกันนะคะ
ในฐานะคนที่ติดตามคนหนึ่งอย่างใกล้ชิดนะครับผมคิดว่าสถานการณ์ณวันนี้มันก็ย้อนกลับไปที่เดิม คือย้อนกลับไปในจุดเหมือนตอนที่ประกาศว่าจะออกพรบ กู้เงิน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ